สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรี บีพีฟาร์มนะคะวันนี้ ก็เป็นเย็นของวันพุธนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะที่ร้อนมากๆเหมือนกันนะคะวันนี้โบก็เลย จะมารดน้ำ ต้นผักสลัดนะคะใน ส่วนของโบนะคะซึ่งก็ก่อนหน้านี้ที่โบพาดูก็คือ มันเริ่มแบบมีเพลี้ยมีอะไรลงนะคะก็ หลายๆท่านนะคะก็แนะนำมานะคะ หลากหลายวิธีมากๆเลยแล้วโบก็จะทดลองทำไปทีละวิธีทีละวิธีนะคะเผื่อว่าวิธีไหนที่ได้ผลหรือว่าวิธีไหนที่ต้องปรับยังไงนะคะโบถึงจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนวิธีที่โบจะทำก่อนนะคะก็คือโบจะใช้วิธีธรรมชาติก่อนนะคะซึ่งทำได้ณตอนนี้เวลานี้เลยนะคะก็คือ การรดน้ำนะคะ มีคุณผู้ชมนะคะก็คอมเมนต์มาบอกว่าลองเป็นรดน้ำตอนเช้าตอนเย็นนะคะก็ตัวนี้ก็จะช่วยเพลาลงได้เหมือนกันนะคะ โบก็เลย ตั้งแต่วันที่โบลงคลิปนะคะโบก็เริ่มทำเลยก็คือเริ่มรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะอันนี้ก็เป็นเวลาที่ เย็นๆนะคะแล้วก็แดดไม่ร้อนนะคะโบก็เลยจะมารดน้ำนะคะถ้าจะรดน้ำโบแนะนำให้ รู้สึกว่าอากาศเริ่มเย็นขึ้นมานิดนึงก่อนนะคะเพราะว่าถ้า ทำรดน้ำตอนร้อนๆเนี่ยโบกลัวว่าน้ำมันจะไปค้างอยู่บนใบของผักนะคะแล้วจะทำให้เกิดเป็น ใบเน่าได้นะคะเพราะว่าผักของเราน่ะมันจะเป็นใบที่ไม่เรียบนะคะคุณผู้ชมเนี่ย มันจะมีแบบเป็นแอ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะพอน้ำมาค้างอยู่ตรงนี้แล้วโดนความร้อนนะคะ หรือใครที่รดน้ำตอนเที่ยงเนี่ยโบแนะนำว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่านะคะเพราะว่าน้ำมันก็จะมาค้างตรงนี้แล้วพอโดนความร้อนสะสมเข้าไปมากๆนะคะตรงนี้มันก็จะเปื่อยนะคะเพราะว่าผักของเราเนี่ยใบเขาไม่ได้หนาอะไรมากมายนะคะ ก็เลยรอให้เป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นนะคะเท่านั้นนะคะถึงจะรดน้ำได้แต่ว่า ท่านที่บอกว่าพ่นหมอกระหว่างวันอย่างนี้นะคะก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องมีโรงเรือนนะคะให้เขานะคะเพราะว่า ถ้าจะพ่นหมอกให้ผักแล้วทีนี้แดดจ้า 100% เลยอย่างนี้ก็ อาจจะเป็นแบบ ทำความเสียหายให้ผักได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะสามารถทำได้ทุกอย่างนะคะแต่มันก็จะมีข้อระวังข้อจำกัดของมันว่าวิธีนี้ควรทำเวลาไหนวิธีนี้ไม่ควรทำอะไรยังไงนะคะ อย่าพูดมากเลยเดี๋ยวโบจะเริ่มรดน้ำกันเลยนะคะ อันนี้ที่โบใช้นะเป็นน้ำบาดาลนะคะคุณผู้ชมแล้วทีนี้นะ น้ำก็มันอยู่ในแท้งน้ำมันก็จะมีอุณหภูมิที่ร้อนนิดนึงนะคะ โบก็จะเปิดน้ำแบบใส่ถังไว้ก่อน สักครู่นะคะให้มันเริ่มเย็นๆโบถึงจะมาลดนะคะ นี่ก็ลดไปเลยนะคะ ให้ดูฝั่งทางนี้ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้เก็บแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นคอร์ส กรีนคอร์ส ลดไปเลยชุ่มๆนะคะ ให้ดูอีกฝั่งทางนี้นะคะ จึ๊บ แล้วโบก็จะสลับกันกับฉีดน้ำส้มควันไม้ด้วย แต่พอถ้าใกล้จะเก็บสัก สัปดาห์นึงเนี่ยโบก็จะหยุดการฉีดน้ำส้มควันไม้นะคะ เพราะว่ากลัวแบบกลิ่นมันไปติดกับใบผักอะไรประมาณนี้ แล้วก็สูตรน้ำส้มควันไม้ที่โบใช้น่ะมันเป็นสูตรเข้มข้นมากๆเลยนะคะ แล้วมันจะมีคราบดำๆนะคะ เกาะที่ใบผักนะคะ ก็เลยถ้าก่อนจะเก็บเนี่ยโบก็จะหยุดการฉีดน้ำส้มควันไม้นะคะ อึ๊บ ตัวนี้ก็เป็นมินิคอร์ส เดี๋ยวขยับบ่อยนะ <laughs> ขยับกล้องบ่อยซะเหลือเกิน ส่วนคำแนะนำแต่ละท่านนะคะโบจะค่อยๆทยอยลองทำตามนะคะ เผื่อว่าคุณผู้ชมเข้ามาดูอีกจะได้ทำตามไปแต่ละวิธีนะคะ อันนี้ก็ต้องลองดูก่อน วันนี้ก็ให้สามีตัดหญ้าข้างล่างให้นะคะ โบคิดว่า หญ้าข้างล่างเนี่ยมันรกไปแล้วอาจจะนะคะ อาจจะเป็นสาเหตุ อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่เกิดทำให้เกิดเพลี้ยด้วย เพราะว่าพวกมดพวกอะไรมันก็ขึ้นมาไต่ในกล่องในอะไรของเรา รดชุ่มๆเลย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆของฝั่ง เรดโอ๊ก ชึบ เดือนนี้ตังหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยว มีตังอีกเดี๋ยวโบจะสั่งซื้อเป็นสแลม อีกนะคะ โบจะซื้อเป็นสแลมสีเงินนะคะ แบบทอ3เข็มมาใช้ในช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะคะ จะได้ลดความเข้มของแสงไปด้วย แล้วก็ช่วงนี้นะคะ หลายท่านก็มีปัญหาผักยืดเหมือนกัน ซึ่งโบก็ไม่รู้แน่นอนว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ แดดขนาดนี้นะคะ แต่ว่าที่จริงแล้วตัวสำคัญเลยก็คือแสงนะคะ ถ้า เรากำหนดให้เขาได้ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ให้ยืดตั้งแต่เป็นต้นกล้า มันโตขึ้นมาเขาก็จะไม่ยืดนะคะ ถ้ายืดตั้งแต่เป็นต้นกล้าเลยโตมาก็ยืดเหมือนกัน ถ้าเราคุมเขาได้สักประมาณอายุ เกือบ20วันขึ้นไปเนี่ยน่าจะกำจัดน่าจะ จำกัดได้ไม่ให้ต้นยืดนะคะ เพราะว่า บางท่านนะคะแดดแรงแบบนี้ก็กลัวผักที่จะ กลัวผักจะร้อนเกินไปก็ใช้สแลมหนาเกินไปนะคะ ถ้า โบคิดว่ามันไม่เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์หรืออะไรยังไงนะคะมันเกี่ยวกับที่ว่าแสง มากแสงน้อยแสงพอดีประมาณนี้ แล้วก็ต้นกล้าที่ ตอนที่เราเพาะต้นกล้านะคะ ที่โบบอกทุกครั้งเลย ในคลิปที่เพาะเมล็ดนะคะว่า ถ้าเราใช้ถาดขนาดไหนนะถาดเล็กหรือถาดใหญ่ยังไงเราก็ต้องเติมน้ำให้เต็มนะคะเติมน้ำให้เต็มถาดอย่าให้ขอบถาดน่ะบัง เมล็ดเพราะว่า มันจะทำให้ต้นยืดนะคะต้นมันก็จะยืดหาแสงเหมือนถั่วงอกเลย อันนี้ลดเยอะเกินไปหรือเปล่า <laughs> ลดชุ่มๆไปเลย ไล่พวกอันนี้ออกด้วยฝุ่นก็เกาะบน หน้าโฟมเยอะเลย ปัญหาช่วงหน้าร้อนนะคะ ตั้งแต่โบปลูกมาเนี่ยเพิ่งเคยเจอเพี้ยไฟนะคะ เพิ่งเคยเจอเลย ครั้งแรกเลยตั้งแต่ปลูกมาจะเข้าปีที่ 2น่าจะเข้าปีที่2แล้วเพิ่งมาเจอเพี้ยไฟที่กินผักสลัด นะคะ เนี่ยปลูกมาปีนึงก็เพิ่งแบบค่อยๆเจอปัญหานะคะ ช่วงแรกๆที่โบปลูกนะมีปัญหา ต้น โตช้าเพราะว่าแดดร้อนช่วงนั้น ตอนนั้นเริ่มปลูกช่วง ตุลาคมประมาณนี้นะคะ แล้วก็ หาวิธีนั่นโน่นนี่ต่างๆนานานะคะดูเพื่อนในกลุ่มดูอะไรว่าเขาจัดการยังไงนะคะ ซึ่งพื้นที่ของเรามันไม่ได้โชคดีที่ว่าปลูกแดดร้อยแล้วมันจะสวยเลยนะคะเราก็ต้องเลยมีโรงเรือนให้เขานะคะจัดสแลมพลาสติกคุมโรงเรือนนะคะให้พอดี กับ ต้นกล้านะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าใช้ขนาดไหน พอดีกับต้นกล้าของเรานะคะ มันก็ต้องลองดูค่ะคุณผู้ชม จะให้โบฟันธงไปเลยมันก็ไม่ได้ เราก็ต้องลองดู แต่ถ้าอาจจะให้กลางๆเลยก็ ซื้อเป็นสีดำก็ได้นะคะ แบบทอ1เข็ม ถ้าเราไม่รู้ว่าแบบไหนทอ1เข็ม2เข็ม3เข็มก็ถามร้านเขาก็ได้นะคะ ว่าแบบนี้ทอกี่เข็มทอกี่เข็มนะคะ เพราะว่าความหนา มันก็ มีผล ต่อผักสลัดของเราด้วย ลองซื้อมาสักครึ่งๆกลางๆนะคะ ก็แนะนำเป็นสแลมสีดำนะคะ 50% แบบทอ1เข็มก่อนมาลองใช้ ว่าจะเหมาะกับสวนของเราไหมนะคะ ถ้ามันร้อนเกินไปแล้ว ผักสลบอย่างนี้เราก็เพิ่มจาก 50% เป็น 60% อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เอาความหนาขึ้นมาอีก ส่วนช่วงฤดูฝนนะคะ 60% อาจจะหนาเกินไปแล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็น 50% ก็ได้เหมือนกัน หรือ ถ้าเรามีโรงเรือนเป็นพลาสติกนะคะ เราก็ ไม่ติดแบบ ถาวรเลย แล้วก็ให้ขยับเขยื้อนได้นะคะ เวลาฝนตกฟ้าครึ้มอย่างนี้เราก็เลื่อนสแลมออกนะคะ พอ แดดแรงมากๆอะไรประมาณนี้เราก็ เลื่อนสแลมปิดเข้าไว้นะคะ เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะคะ ในการรดน้ำนะคะ อีกประมาณ เมื่อวานโบก็ได้ รดน้ำนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นเป็นน้ำส้มควันไม้ด้วยนะคะ แล้วก็โบก็จะเว้นไว้อีก2วันนะคะ ก็คือวันนี้ พรุ่งนี้ยังไม่ฉีด แล้วก็เมื่อลืนเราก็จะมาฉีดน้ำส้มควันไม้อีกนะคะ ถ้าเราจะเก็บแล้วก็หยุด ฉีดพ่นสัก1สัปดาห์ก็ได้นะคะ ก่อนที่จะเก็บนะคะ อันนี้ก็เราจะมาลองดูว่ามันจะ ยังมีเพลี้ยไฟอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าพวกหนอนชอนใบอย่างนี้นะคะ ก็ ไม่มีแล้วนะคะ ก็หมดไปแล้วเพราะว่า เจอน้ำส้มควันไม้เข้าไปนะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้มันป้องกันได้จริงๆ ก็ต้องทำตั้งแต่ต้นกล้าอายุ 14 วัน หรือว่าเริ่มมีใบจริงขึ้นมานะคะ แล้วก็เริ่มฉีดพ่นบางๆได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวที่เราใช้เป็น น้ำส้มควันไม้เนี่ยมันเป็นแค่ป้องกันนะคะ มันไม่ได้กำจัด ให้สิ้นซากออกไปนะคะ แค่ป้องกันได้ขั้นต้นขั้นพื้นฐานเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเราป้องกันตั้งแต่เล็กๆได้ มันก็จะช่วยเวลาเข้าโตอย่างนี้ มันก็จะไม่มีหนอนมีอะไรมากวนใจเรามากวนแปลงผักของเรา เราก็จะได้ผักที่สวยงามนะคะ โอเคสำหรับวันนี้โบก็พามารดน้ำในสวนเฉยๆนะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ชมที่ติดตามค่ะ ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ